กลับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวยามบ่ายในช่วงของข่าวเด่นเป็นประเด็นกันนะคะมากันที่เรื่องราวของครม.ค่ะส่งไม้ต่อโซล่าภาคประชาชนนะคะซึ่งก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าทางครม.ค่ะเขารับทราบผลการศึกษาการดำเนินโครงการโซล่าภาคประชาชนนะคะโดยคุณผู้ฟังเขายังคงมาตรการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนหลังคาหรือว่า solar rooftop นะคะแบบเดิมค่ะก็คือให้ประชาชนเนี่ยนำไฟฟ้าที่ผลิตได้ส่วนเกินขายคืนในอัตรา สองบาทยี่สิบ สตางค์ด้วยกันนะคะทีนี้เนี่ยปัจจัยปัจจัยในแง่ของที่ไม่สามารถใช้ Net Metering ได้นะคะก็คือมีสามด้านด้วยกันค่ะปัจจัยที่ทำให้ไม่สามารถใช้ได้ในส่วนของ Net Metering นะคะก็คือด้านระเบียบและข้อข้อกฎหมายค่ะเนื่องจากเป็นการทำธุรกรรมซื้อขายไฟฟ้าระหว่างประชาชนและการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายและเกิดภาระภาษีมูลค่าเพิ่มโดยธุรกรรมดังกล่าวยังไม่มีระเบียบและข้อกฎหมายรับรองวิธีการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะด้านที่สองนะคะก็คือด้านของเทคนิคและวิธีการค่ะส่งผลกระทบทำให้แรงดันไฟฟ้าในระบบไม่สมดุลเนื่องจากว่าไฟฟ้าที่เราผลิตจากแสงอาทิตย์นะคะมันจะมีความไม่แน่นอนทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าในระบบเสียหายแล้วก็อายุการใช้งานลดลงได้นะคะนี่คือข้อจำกัดด้านที่สองข้อจำกัดด้านที่สามค่ะด้านผลกระทบต่อประเทศและประชาชนนะคะเขาดูที่ต้นทุนของหน่วยไฟฟ้าที่การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายจะแปรผันไปตามต้นทุนค่าเชื้อเพลิงค่ะตามช่วงเวลาด้วยนะคะซึ่งก็จะทำให้ผู้ใช้ไฟฟ้าต้องรับภาระต้นทุนจากการรับซื้อไฟฟ้าราคาสูงเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะทีนี้จากผลการศึกษาดังกล่าวนะคะก็ทำให้พบข้อขัดข้องในด้านระเบียบข้อกฎหมายด้านเทคนิคและวิธีการที่เกี่ยวข้องค่ะด้านผลกระทบต่อประเทศและประชาชนโดยรวมจึงไม่สามารถที่จะดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวได้นะคะซึ่งถ้าหากในอนาคตนะคะมีการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้เองภายในครัวเรือนเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีการปรับโครงสร้างค่าไฟฟ้าให้สะท้อนต้นทุนแฝงเช่นพวกภาษีมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้นด้วยค่ะพร้อมจะศึกษาถึงความเหมาะสมนะคะในการที่จะส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยดำเนินการติดตั้งเพิ่มเติมได้นั่นเองค่ะในส่วนของการที่รัฐนะคะส่งเสริมการเปลี่ยนผ่านเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้านี่นะคะถ้าเป็นในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเผื่อว่ามีใครมีญาติพี่น้องอยู่ใน พื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็มีเรื่องของการใช้ไฟฟ้าประเภทนี้อยู่เนี่ยนะคะเขาก็จะมีในแง่ของ การที่รัฐเนี่ยส่งเสริมการเปลี่ยนผ่านเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าเนี่ยนะคะของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยนะคะถ้าเป็นขนาดไซส์ S นะคะไซส์ S ขนาด สองถึงสี่ กิโลวัตต์ค่ะก็จะประหยัดค่าไฟฟ้าประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อเดือนไซส์ M ขนาด สี่ถึงห้า กิโลวัตต์ค่ะก็จะประหยัดค่าไฟฟ้าประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง สองพันสองร้อย บาทต่อเดือนค่ะไซส์ L นะคะขนาด ห้าถึงสิบ กิโลวัตต์ค่ะก็จะประหยัดค่าไฟฟ้า สองพันสองร้อย ถึง สี่พันสี่ร้อย บาทต่อเดือนไซส์ เอ็กซ์ แอล ขนาด สิบถึงยี่สิบ กิโลวัตต์ค่ะก็จะประหยัดค่าไฟฟ้า สี่พันสี่ร้อย ถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเราในพื้นที่ต่างจังหวัดก็เช่นกันค่ะอยู่ที่ สาม กิโลวัตต์กำลังการผลิต เจ็ดพันเจ็ดร้อย หน่วยต่อปีนะคะเหมาะสำหรับตู้เย็นหนึ่งเครื่องแอร์สองเครื่องค่ะหลอดไฟฟ้าสิบห้าดวงนะคะแล้วก็ห้ากิโลวัตต์ค่ะกำลังการผลิตนะคะอยู่ที่ หนึ่ง เอ่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย หน่วยต่อปีเนี่ยเหมาะสำหรับตู้เย็นสองเครื่องแอร์สี่เครื่องหลอดไฟฟ้ายี่สิบห้าดวงสิบกิโลวัตต์ค่ะกำลังการผลิตอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย หน่วยต่อปีนะคะเหมาะสำหรับตู้เย็นสี่เครื่องแอร์แปดเครื่องหลอดไฟฟ้าห้าสิบดวงนั่นเองถ้าใครสนใจฟังแล้วเออดูประหยัดตรงประหยัดตังเยอะประมาณนี้นะคะก่อนที่จะติดตั้งเนี่ยคุณผู้ฟังต้องคำนึงถึงอะไรบ้างอย่างแรกเลยเปรียบเทียบความคุ้มค่าในการติดตั้งเราก็ต้องไปศึกษาเรื่องของต้นทุนในการติดตั้งเจ้าโซล่ารูฟท็อปนี้ด้วยนะคะว่าจะมีค่าใช้จ่ายค่าดำเนินการเอ่อ service เขาเรียกอะไรนะการดูแลรักษาหลังติดตั้งไปแล้วจะมีอะไรบ้างนะคะก็ต้องไปคำนวณกันให้ดีๆนะว่าคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่านะคะแล้วก็ พิจารณาพฤติกรรมการใช้ไฟของเราด้วยว่ามีความ ใช้ไฟอย่างไรใช้ไฟต่อหน่วยต่อเดือนเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถที่จะ เราก็ต้องดูแลถึงการใช้งานของตัวเราเองด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครที่มีความสนใจนะคะที่จะ สนใจที่จะติดเจ้าโซล่ารูฟท็อปเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะไปศึกษาได้นะคะกับโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาค่ะกับทาง พี อี เอ ได้นะคะกับชื่อโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาซึ่งเขาก็จะมีข้อมูลที่จะมาอธิบายให้เราได้เข้าใจรวมไปถึงข้อดีข้อเสียต้นทุนต่างๆนะคะให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ไปพิจารณากันเพื่อว่าจะได้ประกอบการตัดสินใจว่าเราเนี่ยสมควรที่จะติดเจ้าโซล่ารูฟท็อปในบ้านของตัวเองหรือไม่อย่างไรนะคะก็ดูแล กันให้ดีๆด้วยแต่ว่าสิ่งสำคัญนะถึงแม้ว่าเราจะติดในส่วนของโซลาร์รูฟท็อปแล้วนะคะแต่เรื่องของการประหยัดพลังงานก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าถ้ามีพลังงานมากเท่าไหร่แต่ใช้แบบไม่รู้คุณค่าเนี่ยยังไงก็ไม่พออยู่ดีค่ะช่วงต่อไปนะคะเราจะไปติดตามกันในช่วงของแหลงข่าวกับบ่าวเอกกันค่ะบ่าวเอกกัน